วันนี้อยู่ในเรื่องดินปืนทำโดย jame ครับ ตายแน่วันนี้มันคือวันตายของเจ้า สุดเจ้าก็ตายแล้วนางหญิงสาวใจโหด นี่เก็บหลักฐานแป๊บ เอ้ย ก็ ตายตาย เฮ้ยรีบไปว่ะก่อนที่จะมีใครมาเห็นเข้าโอ้โหไปแล้ว ผมก็มาแล้วเวลานี้ผมคือ จ่าเอกดินปืน จ่าเอกดินปืนไปแล้วเอ๊ะจอดจอดจอด จ่าเอก จ่าเอก ลงรถแป๊บจ่าเอกเดินไปแล้วเดินไปดูเกิดเหตุหน่อย โอ้โห คนยืนกันเต็มเลย 4-5 คน โอ้ สภาพ มันก็อย่างงู้นอย่างนี้นะ เยอะมากเลยอ่ะ รอยเลือดรอยไม้โอ้โหโหดเหี้ยมได้ใจจริงๆนี่ซ้ำเอาถังมาฟาดหัวอีกโอ้โหทำได้ไงจิตใจคนหรือเปล่า โหเลวมาก อย่าให้รู้นะ ใครทำ เจนมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอ๋อเข้าใจครับ ตกลงมันเป็นยังไงช่วยเล่าเหตุการณ์ความเป็นมาหน่อยนะฮะด็อกเตอร์ก็คือเนี่ยนะตรงที่ฉันชี้เนี่ยมันคือจุดที่โจรมันเอาปืนยิงแล้วก็ตีซ้ำนะเพื่อทำลายหลักฐานแล้วเอาถังมาเพื่อให้ดูเป็นอุบัติเหตุดูจากรอยสิฉันก็มองอยู่ตั้งนานชี้ตั้งนานแล้วเนี่ย เป็นด็อกเตอร์เสือกมาชันสูตรศพ อ๋อ เฮ้ยดินปืนมาหาฉันหน่อยสิ มีอะไรอะครับไม่รู้ ฝากเรื่องนี้ด้วยนะได้ครับ คนเอ้ยผู้เอ้ยญาติผู้เสียชีวิตโอ้ยลุงผ่านมาเห็นเขาเท่านั้นเห็นคนร้ายมันมาตียิงอยู่ตั้งนานแล้วลุงได้แต่มองกลัวจะไปห้ามกลัวมันยิง โอ้ย มันทำร้ายคนแก่ โอ้ยมันชั่วร้ายมากดูสภาพหน้าแดงเลยโอ้จำไม่ได้ ช่วยล้างแค้น ด้วยนะหมวดเอ้ยจ่าเอกจิตเนื้อดินปืนโอ้คนแก่ลุงลุงล้มเฮ้ยไปละใส่ชุดโอเค ทางนั้นใช่ไหมครับลุงใช่ร้อนโอ้ไปแล้ว เฮ้อไปก่อนนะอาจารย์จ้าเอาไปแล้วอาจารย์ โอ้มาแล้วไอ้จุ๊บเป้งเป้งเป้งไอ้เชี่ยปังปังปังไอ้เชี่ยเป้งเป้งเป้งปังปังโอ้โหมันยิงกูโอ้ยเป้ง เฮ้ยมึงจะทำอะไรกูฮะกูมีปืนกลมึงมีปืนพกเดี๋ยวมึงดู นะฮะ โอ้ยเป้ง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  ยังออกมาเฮ้ยหนึ่งตาย โอ้โหมันตายแล้วครับโอ้โห มันจะจบเร็วปานนี้เลยไหมเนี่ย เอ๊ะไปดูสภาพมันหน่อยสิเดี๋ยวจะ ทำ มันเล่าอะไรทำท่าเหมือนบอกอะไรสักอย่าง มองหน่อยจะอ่ะ โอ้โหเอเรียนชิบหายแล้วเอเรียนมองมาทางเราเราจะทำยังไงดีกันเนี่ย โอ้มันมองโอ้ยโอ้ยิงทีละนัดยิงทีละนัดยิงอีกที และอีกนัดมันหันมาอีกแล้วชิบเป๋งละใส่กระสุนปั๊บโอ้โหนี่หมุนใจยิงเป้งเป้งแม่งไม่สะทงสะเทือนเลยโอ้ทำไงดีวะเนี่ยคราวนี้คิด ทำไงดีทำไงดีเราต้องมีพรรคพวกใช่แล้วนี่ สี่สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าจงช่วยข้าในการยิงเข้าใจไหมตามข้ามา เป้ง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 เหี้ยไม่เห็นมีใครตามมากูเลยสักคน ถอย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  อย่างนี้สิมันจะได้ช่วยกันหลายหลายคนช่วยกันยิง เร็วเป้งปังเร็วเร็วเร็วเป้งเป้งจะเป้งเป้งจะเป้ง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 โอ้ชิบหายแล้วโอ้โหแม่งมาก็ตึมเลยทำไงดีโอ้โหกูเห็นมีอยู่ตัวเดียวใช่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  ยิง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 เร็ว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 โอ้มันยังไม่ตายเลยอ่ะโอ้โหสงสัยงัดไม้เด็ดนี่ RPG ยิงปิ้วตุ้ม อีกนัดอีกนัดยิงปิ้วตุ้มตายแล้ว เย้ เราชนะแล้วในชัยชนะ วิ่งไปดูหน่อยสิตายจริงวะเนี่ย สภาพนอนขนาดนี้ก็น่าจะตายจริงแล้วล่ะ โอ้แขนขามใหญ่มากอ่ะทำไงวะเนี่ยโอ้โห มันต้องมาจากดวงดาวอะไรอันไกลโพ้นแน่เลยอ่ะ งั้นขอจบแค่นี้ครับ เล่นๆในแบบเจมส์ครับ นะก็เป็นคลิปเก็บตก เก็บแล้วก็ตกตกลงจะเก็บหรือจะตกแล้วแต่นะฮะ เริ่มแรกก็จะมาสอนการขับรถแบบขั้นเทพอะนะ ดู ตุ่ม โอ้ตายห่าแล้วแอะตายอีกแล้ว ต่อไปผมก็จะนอนโชว์คนลอยได้นะตามจริงก็ไม่อยากเล่นสักเท่าไหร่ไอ้คนลอยได้นะ เดี๋ยวดู โอ้โห สับหัวยิกยิกโอ้โหปฏิเสธแล้วที่จะขึ้นไปแหละ คนลอยได้ ลอยได้ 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 โอ้ไปไหนละ โอ้ ลอยได้ลงน้ำ โอ้โห ขึ้นบกอ่ะกระแทก โอ้โห เจ็บหน้าอกนั่น เห็นรถผ่านอีก อ้าว เอา วิน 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 โอ้ วินเวียนศีรษะคอจะเป็นลม ใช้ยาน้ำตาแก้เวียแก้เวีย เออ ช่างมันเถอะ อ้าว โอ้ นั่นอะไรอ่ะ ตัวเหลืองๆ คุณๆนะเนี่ย ปีกา ปีกาจู ลางไม่ดีอีกแล้ว ถูกเซ็นเซอร์เลย เพื่อไม่อนาจารนะฮะ หน้าอนาจาร ก็จะ ก็เราก็จะมาพูดถึงที่ตอนนี้ช่องผมนะฮะ มีคน ดูเกิน10,000เขาเรียกยอดวิวนะถ้าเกิดแบบสากลหน่อยคือยอดวิวเกิน 10,000 นะฮะ นะครับ ก็ผมก็ทำคลิปอันนี้มานะฮะ ตามจริงก็อยากส่งให้ บิวแคสนะฮะ ที่เขาบอกให้เป็นกดภาพแต่รู้สึกไอ้ตรงเนี้ยจะยาวมากเลย ผมก็จะเก็บไว้ในช่องผมแล้วก็จะอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ดูครับ นี่ฝ่ามือฝ่าตีนอรหันต์จ้าโอ้โห นะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ขอจบเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณมากครับ เย้ เจอกัน part หน้านะครับ ก็ เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ ก็ เร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าปิดเทอมมาแล้ว จบม.3 แล้วเว้ย ครับผม